เห็นไหมครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับเพื่อนๆ วันนี้ดูอากาศไม่ค่อยดีเลยไม่ค่อยสดใส แต่ท้องฟ้าก็ยังเป็นท้องฟ้าอยู่ครับ ทำให้เรามีความสุขได้ ผม ไปใส่บาตรวันนี้มา พระเก้ารูป ก็เลยมีความคิดแปลกๆ ดูมันวุ่นวายยังไงไม่รู้นะชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ก็เลยมีเพลงมาฝากเพื่อนครับ one two one two three four ตื่นเช้าขึ้นมาก็มีแต่เรื่องไงคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ช่างวุ่นวายกับชีวิตเรื่องงานเรื่องเงินเศรษฐกิจไม่ค่อยดีจะทำยังไง อ้ออ้อยปวดหัว แล้วไหนจะค่าผ่อนบ้านและก็ค่าผ่อนรถทั้งค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรอีกมากมายทั้งค่ากิ๊กค่ากักค่าที่รักอีกตั้งเยอะจะทำยังไง อ้ออ้อยปวดหัว ช้าหน้า เริ่มไม่ถึงหลังจะทำอะไรก็คิดให้ดีแล้วเปลี่ยนแปลงในชีวิตจะเป็นอย่างนี้ไม่ไหว โอ้ยปวดหัว โอ้ยปวดใจ โอ้ยปวดหัว โอ้ โอ้โอ้ยมันเป็นอะไรกับชีวิต โอ้ยปวดหัว โอ้ยปวดใจ โอ้ยปวดหัว โอ้ โอ้โอ้ยมันเป็นอะไรกับชีวิต พอฟังได้ไหมครับ?